สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะล็อกอินได้อ่ะ ฟักทองเรียบร้อยนะครับ คือกล่องเกียร์ฮาโลวีนนี่ นะ แต่ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนเกือบครึ่งนะ เรามาลุ้นกัน <laughs> ก็ขอเสื้อเหมือนเดิมนะครับ เสื้อนะฮะ ขอเสื้อ ชุดฮาโลวีนนั่นแหละนะฮะ เรา มาเปิดกัน เขาไม่เอาคาถานะไอดีมีคาถาแล้วนะ ขอพิบ3ครั้งไม่4ครั้งสิ2แล้ว 3 4ไปขอชุดโอเค โอเค เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอเคเราไปเปิดต่อที่ ID 2และ3กันนะครับตอนนี้อยู่ที่หลักนะฮะ เปิดกันต่อที่ ID ที่2เลยนะครับ โอเค ID ก็ต้องการเสื้อเหมือนเดิมนะเสื้อเหมือนเลยนะไม่ใช่เสื้อก็ชุดฮาโลวีนนะ จำผิดเสื้อกับชุดเนี่ย <laughs> โอเค ก็ชุด4ครั้งเหมือนเดิมนะ1นี่ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4แล้วก็เปิดครับ โอเค ได้ที่คาดผมหูแมวครับ ก็ใช้ได้นะ ก็ดีกว่าคาถาแมวดำแล้วกันนะครับ ไปเปิดต่อที่ ID ที่3กันเลยนะครับ เปิดกันต่อที่ ID ที่3กันครับ ID นี้ยังไม่มีชุดฮาโลวีนเลยนะ เอ้ยต้องเปิดให้ได้นะครับ ก็คือไม่มีชุดฮาโลวีนเลยนะ ID นี้ คือต้องเปิดให้ได้อย่างเดียวนะครับ ต้องชุดอย่างเดียวแล้วล่ะเพราะมีคาถาแล้วมีที่คาดผมแล้ว ยังไม่มีชุดครับ ที่2ครับ ครั้งที่3ครั้งที่4ไป ชุดโอเค มันต้องอย่างนี้ โอเคมันต้องอย่างนี้โอเค โอเค โอเคใครเปิดแล้วก็ ใครจะเปิดหรือยังไม่เปิดก็ ขอให้ได้ชุดกันนะครับคือต้องการอันไหนก็ขอให้ได้ครับ ส่วนมากต้องการชุดนั่นแหละนะ คงไม่มีใครต้องการไอช่องหน้าหรอกนะ โอเคเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ